สวัสดีครับ ในคลิปที่แล้วเราได้ลองคิดเกรดกันแล้วนะฮะ โดยให้ user เนี่ยใส่คะแนนเข้ามานะครับ แล้วเราก็ดูคะแนนว่าถ้าคะแนนน้อยกว่า ห้าสิบ เนี่ยให้เกรดเป็น F คราวนี้ในในคลิปนี้เราจะเปลี่ยนเกรดจาก F เป็นศูนย์นะเป็นตัวเลขนะฮะ เพราะว่าเราจะเอาเกรดเนี่ยมาคิด จี พี เอ นะก็คือ Grade Point Average หรือเกรดเฉลี่ยในเทอมแต่ละเทอมกันนะฮะ ดังนั้นเราเปลี่ยนจากการพิมพ์เกรดให้เป็นเซตตัวแปรชื่อเกรดเนี่ยนะฮะให้เป็นค่าต่างๆนะฮะตามแต่คะแนนที่เข้ามานะครับ อันนี้ จี พี เอ เนี่ยสมมติว่าเรามีอยู่สักห้าวิชา มันก็ต้องแต่ละวิชาก็มีหน่วยกิตของมันใช่ไหมแล้วก็มีเกรดให้มันได้ จากหน่วยกิตกับเกรดที่มันได้เนี่ยทำยังไงถึงจะคำนวณเกรดเฉลี่ยในเทอมนั้นออกมาได้นะฮะนั่นคือโจทย์ในคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าคำนวณเกรดเนี่ยมันควรจะเป็นฟังก์ชันแล้วกันนะฮะ เราสร้างฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ฟังก์ชันนี้ชื่อว่า calcgrade แล้วกันนะฮะ ซึ่งเราก็เอาไอ้เงื่อนไขนี้แหละมาใส่ในฟังก์ชันนี้นะฮะ แล้วก็ฟังก์ชันนี้จะรับตัวคะแนนนะครับเป็น score นะครับ parameter add ชื่อ score แล้วกันนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า score พวกนี้ต้องเปลี่ยนเป็น score ซึ่งเป็น parameter นะฮะของฟังก์ชันนะครับ คราวนี้การที่มันเป็นชื่อเดียวกันเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะ เพราะว่ามันจะรู้ว่าในโปรแกรมนี้นะถึงแม้จะเป็นชื่อเดียวกันเนี่ยในโปรแกรมนี้มันจะเอาอะไรที่อยู่ใกล้สุดก่อน ซึ่งใกล้สุดนี้คือเป็น parameter ของฟังก์ชันนะฮะไม่ใช่ score ที่อยู่ข้างนอกนะครับฉะนั้นการตั้งชื่อซ้ำเนี่ยถ้าเกิดเราคิดอะไรไม่ออก แล้วเกิดมันอยู่คนละเขาเรียกคนละ scope กันนะฮะก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็ตั้งชื่อได้เลยนะครับ โอเค ก็คือถ้าเกิดสกอร์ที่ส่งมาน้อยกว่าห้าสิบ ก็เกรดเป็นศูนย์ หกสิบ น้อยกว่าหกสิบ เป็นหนึ่ง สอง สาม นะ ถ้ามากกว่าเท่าแปดสิบนะเกรดเป็นสี่นะฮะ คราวนี้ก็เราก็จะ return grade เนี่ยนะฮะ ฟังก์ชันนี้จะ return grade ไปโอเคครับ อ่ะ เราได้ฟังก์ชันคำนวณเกรดของแต่ละวิชามาแล้วนะฮะ คราวนี้สิ่งที่ user ต้องใส่เนี่ยมันไม่ใช่แค่คะแนนแล้วสิครับ user ต้องใส่มาว่าอ่าจะมีกี่วิชาแล้วแต่วิชาเนี่ยหน่วยกิตเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็รวมไปถึงได้คะแนนเท่าไหร่ฉะนั้นเริ่มเลยเนี่ยเราจะสร้างตัวแปรนะ ซึ่งเป็นจำนวนวิชานะฮะ ฉะนั้นก็เขียนเป็น n แล้วกันนะฮะ เราก็จะรับตัวจำนวนวิชาเข้ามาก่อนเลยนะฮะจำนวนวิชานะฮะพอรับจำนวนวิชามาเสร็จนะฮะ แล้วเราก็จะมา repeat นะฮะ เท่ากับจำนวนวิชานั้นนะฮะ ในการ repeat เนี่ยต้องทำอะไรบ้าง เราก็ต้องถามถามสองอย่างนะฮะ คือต้องถามว่ามีคะแนนเท่าไหร่และหน่วยกิตเท่าไหร่นะฮะนั้นเราก็จะสร้างตัวแปรขึ้นมานะฮะ เราสร้างตัวแปรชื่อ credit แล้วกันนะครับ ฉะนั้นเราก็จะถามว่ากี่หน่วยกิตนะฮะ โอเค หน่วยกิตก็เป็น integer เหมือนกันนะฮะ แล้วเราก็ทำอย่างเดียวกันนี้นะฮะ เพื่อถามว่าแล้วเกรดในสกอร์คะแนนเป็นเท่าไหร่นะฮะ โอเค อันนี้พอได้หน่วยกิตคะแนนมาแล้วเนี่ย เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะได้หน่วยกิตกับคะแนนครบ ซึ่งหลังจากเราถามจำนวนวิชาแล้ว ถามหน่วยกิตถามคะแนนครบแล้ว เราก็ได้ข้อมูลต้องการแล้วนะ แต่ถ้าเราทำอย่างนี้มันก็ไปเก็บอยู่ในตัวแปรตัวเดิมนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่นะฮะ มันต้องไปเก็บตัวแปรซึ่งแยกกันนะฮะ ฉะนั้นเราจะใช้ list ให้เป็นประโยชน์นะฮะ list ตรงนี้ฮะ list ก็คือเก็บรายการ รายการนี้ก็คือจะเก็บทั้งหน่วยกิตและคะแนนนะฮะ จะทำแบบง่ายแล้วกันนะฮะ เราจะสร้าง list ขึ้นมาสองอันนะฮะ เราสร้าง variable นะฮะ variable ตัว variable ตัวหนึ่งเราชื่อว่า credits แล้วกันนะฮะ ใช้ตัวใหญ่แล้วก็เติม s เพื่อให้ดูว่ามันมีหลาย ๆ อันนะฮะ แล้วเราก็สร้าง variable ชื่อ scores แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะทำให้ตัวแปรทั้ง credit และ score เนี่ยนะฮะ เป็น list นะฮะ ซึ่งไม่มีอะไรอยู่นะตอนแรก เพราะเราจะคะแนนที่ user ใส่เข้ามาใส่เข้าไปใน list นี้นะครับ โอเค ฉะนั้นตอนแรกเนี่ย list นี้จะเป็นเขาเรียกเป็น empty list นะ เป็น list ว่างๆนะฮะ จากนั้นพอได้เครดิตมาเราก็จะเอาไปใส่ใน list นี้นะฮะ เราจะใช้คำสั่งใน list นะ คือ append นะฮะ append อะไร append เจ้าเครดิตที่ได้มาจาก user เนี่ยนะฮะ to อะไร to เจ้าตัวแปรที่เป็น list เนี่ยฮะ เราทำอย่างเดียวกันนี้นะฮะ กับ score นะครับ โอเค อันนี้เราก็ได้ตัวแปรที่เป็น credit score มาแล้วนะฮะ เราอยากจะลองดูว่า a list เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง นะเราลอง print ดูนะฮะ โอเค ลองกันเลยนะครับ สามวิชานะฮะ หน่วยกิตวิชาแรกสามหน่วยกิตสมมตินะฮะ คะแนนห้าสิบคะแนนแล้วกันนะครับ หน่วยกิตวิชาที่สอง สองหน่วยกิตหกสิบคะแนน นะฮะ วิชาที่สาม หนึ่งหน่วยกิตเจ็ดสิบคะแนนสมมตินะครับเห็นได้ว่าหน่วยกิตจะเป็นสาม สอง หนึ่งตามลำดับนะฮะส่วนคะแนนจะเป็นห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบนะครับ โอเคฉะนั้น list ก็จะเก็บสิ่งที่เราใส่เข้าไปนะฮะ เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะเอาสิ่งที่เราใส่เข้าไปเนี่ยนะฮะมาคำนวณหา จี พี เอ นะ Grade Point Average นะครับ อ่ะ จี พี เอ นี่คำนวณยังไงนะฮะ จี พี เอ ก็คือเป็นเขาเรียกว่า weighted average นะฮะหรือว่าค่าเฉลี่ยแบบถ่วงนะฮะของหน่วยกิตและเกรดนะครับ คือเราจะเอาหน่วยกิตมาคูณกับเกรดนะฮะ แล้วก็เอาผลรวมทั้งหมดมาหารด้วยจำนวนหน่วยกิตอีกทีหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเลยนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยในตอนที่เรารับค่าเนี่ยเราสามารถทำอย่างนั้นได้เลยนะครับ เราก็คำนวณ เอาเจ้า เครดิต มาคูณกับเกรดที่ได้นะฮะ ซึ่งเกรดเนี่ยเราได้สร้างฟังก์ชันมาแล้วนะฮะ แถวเกรดนะครับ แล้วเราก็ใส่สกอร์เข้าไปนะครับ ไอตัวเนี้ยก็คือการเอาเครดิตคูณกับเกรด อันนี้พอเครดิตคูณกับเกรดแล้วเนี่ย เราจะหาผลรวมของมันนะฮะ ฉะนั้นเราจะสร้างตัวแปรอีกตัวหนึ่งนะฮะ ชื่อว่า total credit grade แล้วกันนะครับ ชื่อยาวนิดนึงนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลยตัวแปรเนี้ย ก่อนจะเริ่มทำงานเนี่ย เราจะไล่ให้เป็นศูนย์ก่อนนะฮะ ฉะนั้น เราสามารถที่จะใช้ตัวแปรเนี่ย ใช้ increase by increase เจ้า total credit grade เนี่ย by ไอ้เมื่อกี้เราคำนวณไว้นะฮะ โอเค ฉะนั้นมันก็จะรวมค่าเครดิต ตรงนี้เป็นคูณนะครับ เครดิตคูณเกรดเข้าไปนะฮะไว้ใน total credit grade นะฮะ จากนั้นตัว จี พี เอ ก็ได้จากการเอา total credit grade ที่ได้เนี่ยหารด้วยจำนวนเครดิตก็เสร็จแล้วนะฮะ ก็หาผลรวมเครดิตก่อนนะฮะ ฉะนั้นเราก็สร้าง variable อีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า total credit นะฮะ ซึ่งก็ทำเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เซตให้มันเป็นศูนย์ซะตอนเริ่มนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ เพิ่มค่า total credit นะครับ พอเราทำอย่างนี้เสร็จตัวเครดิตและตัว total credit grade ก็จะถูกรวมไปเรื่อยๆนะฮะ เมื่อจบการ repeat นะฮะ จบ loop ตรงนี้นะฮะ เราก็จะได้ตัว total credit grade กับ total credit ซึ่งสามารถนำมาหารกันได้นะฮะ ก็จะได้เกรดออกมานะฮะ ถ้าทำแบบง่ายๆเลยเราก็สามารถ print นะฮะ จี พี เอ นะฮะ แล้วก็สามารถใส่ เจ้า จี พี เอ ที่เราจะคำนวณนะฮะ ก็คือเป็นอันนี้นะฮะ total credit grade นะฮะ หารนะครับ อ่ะ ลองรันนะครับ จำนวนวิชาสามแล้วกันนะครับ หน่วยกิตวิชาแรก สามหน่วยนะฮะ คะแนน แปดสิบ วิชาที่สอง หน่วยกิตสองหน่วย คะแนน เจ็ดสิบสี่ วิชาที่สาม หน่วยกิตเดียว คะแนน หกสิบห้า แล้วกันนะครับ จี พี เอ จะเป็น สามจุดสามสาม นะฮะ เราก็คำนวณ จี พี เอ ออกมาได้แล้วนะครับ ก่อนจบคลิปนี้นะฮะ อยากมี challenge นะฮะ challenge ของเราก็คือ ให้ลองคำนวณเขาเรียกว่า จี พี เอ เอ็กซ์ นะฮะ ก็คือว่าเกรดเฉลี่ยสะสมนะฮะ เกรดเฉลี่ยสะสมคืออะไรก็ก็คือเอาเกรดเฉลี่ยของแต่ละเทอมเนี่ยมารวมกันแล้วสะสม สะสมนี่ต้อง weight ตามหน่วยกิตของแต่ละเทอมเลยนะฮะ แนวคิดก็เหมือนกับ จี พี เอ นะครับเพียงแต่ต้องรับ input มากกว่าเดิม คือต้องรับ input ของหลายเทอมเข้ามานะฮะ เราสามารถใช้ list ให้เป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ